ได้
เมื่อกี้สเปิร์ม
ไม่มียาเลยพี่ยาเหลือ
หนูจะไปกินข้าวก่อน
โอเค
วันนี้หนูน่าจะนั่งเอ้ยหนูน่าจะยืน AFK
ขาดเท่าไหร่โอ้ยเฮียมี9 อัน
ตอนนี้มีเหลือศูนย์ตอนนี้เหลือศูนย์เนี่ยตอนนี้
มาแบ่งกันหน่อย
มาแล้ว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 
แบ่งยงแบ่งยาหน่อย แบ่งยงแบ่งยาหน่อยใครมี
นี่ไม่กล้ามันไม่กล้าเข้ามายี่สเปิร์ไม่กล้าเข้ามาเฉย
ครับพี่หนุ่มอยู่ไหมครับ
อีไอ้เหี้ย
เอามาคุยพี่หนุ่มเฉยๆครับ
อสุจิไม่กล้าเข้ามาเฉยกูจะรู้อ่ะ
ครับผม
ก็ไม้ CMD หรือเปล่า
เออ CMD หรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม้ CMD หรือเปล่า
เมื่อวานร้องไหมเพื่อนเมื่อวานเพื่อนเมื่อวานน้องผมร้องอะเพื่อน
นี่หนู
จริงเหรอโอเค
ใช่เพื่อนเมื่อวานน้องผมร้องอะเพื่อน
ดี
ร้อง
ใครร้อง
โปอ่ะเพื่อนร้องโป
ใครร้องนะใครร้องนะ
ไออสุจิเพื่อนอสุจิ
อสุจิเหรออสุจิเหรอ
ร้องโป๊ะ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  เมื่อวานน้องผมร้องอะเพื่อน
น้
องผมร้องร้องร้องเรือเขาร้องเรือเพื่อน
กิจกรรมใจกีฬา
จริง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 
โอ้ข้าวกูจะหมด
เขาร้องไม่หยุดเลยเพื่อน
มา
ร้องอะเพื่อนร้องไม่หยุดเลยเพื่อนร้อง
ได้เหรอเพื่อน
เออเพื่อนมันร้องจริงนะเพื่อน ร้องไม่หยุดจริงนะเพื่อนผมไม่ไหวเมื่อวานผมเลยไม่ได้มาเล่นด้วยเพื่อน
เออจริงจริงจริง
เออน้องผมร้อง
มาเลยน่าจะสดกว่านี้นะ
เออ
จริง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 
อันนี้เหรอ
ร้องไม่หยุดเลยอ่ะแบบ
จริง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 กู
ร้องร้องร้องเอ็ดเป็นร้องไปเลยครับเพื่อน
แม่กูด่าละแป๊บนึง
ร้องไม่หยุดเลยแบบ
จริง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 
พี่สาวพี่
จริงจริง
ครับพี่ชายผมติดต่อไหมครับ
พี่แม่แชร์จอมาดูหน่อย
แป๊บมึงอย่าเพิ่งตีกันนะกูล้างจานแป๊บนึง
เออไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอ
6 นาที ใช่ไหมเพื่อนโอ้ท้อว่ะเพื่อนโอ้ อยากเล่นด้วยมากเมื่อวานเพื่อนแต่น้องผมร้องเพื่อน
จริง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 
เสียดายเพื่อนเสียดายจริง
ร้องดังไหมนี่เพื่อน
ร้องอย่างดังอะเพื่อน
ได้เหรอ
ไม่ใช่ร้องคนเดียวนะร้องหลายคนด้วยนะไม่ใช่ร้องคนเดียวนะร้องหลายคนด้วยนะ
โอ้โห
ได้ข่าวมาจากไหนเนี่ยข่าวเร็วจัดเลย
น้องผมเองไงน้องผมเอง
เอาเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่แบบเอาไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนพักก่อนนะพักก่อนนะ
ชอบร้องไงเออไปเขาเถอะ
ไม่ไหว
มันไม่เคยเจอไงมันไม่เคยเจอไง มันอาจจะร้องนิดหน่อย
จะตาย
เมื่อวานผมเล่นมากเกินไปเพื่อนเมื่อวานผมมันเอาจริงเงินสุดเกินไงเมื่อวานแบบเพื่อน
จริงเหรอจริงเหรอโอเค
แล้ว คำว่าตื่นสนามอ่ะเนี่ยคือผมเนี่ยตื่นสนามที่ผายเมื่อวานอ่ะ
จริงจริง
หนาวหนาวเพื่อนตอนนี้หนาวจัดหนาวจัดเลยอ่ะ
เออหิมะตกเนี่ยเฮีย ขอปั้นหิมะได้ไหมขอปั้นหิมะได้ไหม
อยาก
ขอปั้นเป็นก้อนกลมๆอ่ะขว้างไปตรงนู้นอ่ะ
ร้องไม่หยุดเลยอุ้ยทำไมตอนนี้ก็ยังร้องอยู่วะเพื่อนโอ้ยพอก่อนพอก่อน
ขนาด
ไม่ไหว
เรายังไม่ร้องเลยนะ
เอออันนี้จะโดนประจานไหมเนี่ยเพื่อนเราจะโดนประจานไหมเนี่ย
โดนเนี่ยโดน
เพื่อน
น้องผมเล่น TikTok บ่อยด้วยดิประจานเก่งด้วยดิ
จริงจริงจริง
ความรู้ไม่มีอ่ะเพื่อนความจริงไม่มีอ่ะเพื่อนท้อท้อเพื่อนอันนี้ก็ท้ออันนี้ก็ท้อ ท้อจริงๆเลยท้อจริงๆเลย
ท้อจริงๆเลยจะเช็คก็ไม่เช็คไอ้เหี้ย
เออ
ให้มันสอดรูให้มันส่องจออยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวันนั้นกูโดนอะไรนะกูโดนอีโมสอง
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ร้องเลยนะ
โอ้โห
โดนอีโมคู่ยังไม่ร้องเลยนะไอ้เหี้ยเออโดนอีโมสอง
เก่งจริงหรือแค่ปากฮะ
โอ้โห
ขนาดโดนเองยังไม่ร้องเลยนะ
ไปเราไปคุยที่อื่นนะเพื่อนเดี๋ยวพวกนี้สอดรู้สอดเห็นนะเพื่อน
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
แบบว่าเออชอบไปแจ้งอะไรอย่างนั้นนะเพื่อน
มันยิ่งไม่เต็มอยู่ด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไปแจ้งไอ้เหี้ยพยาอ่อนจัด
อันนี้ก็จริงเพื่อนอันนี้ก็จริงเพื่อน
หัวฉาด
คุยกันเองนะไม่ต้องเสลอนะคุยกันเองนะไม่ต้องเสลอนะ
ไม่ต้องมาเสลอแอบฟังนะจ๊ะ
ประมาณนั้นจ้ะประมาณนั้นนะจ๊ะ
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ประมาณนี้พี่แมนมายังพี่แมน
เจอว่าจะตีปืนว่ะได้เท่าไหร่วะพอดีว่าปืนสองกระบอกมันน้อยไปว่ะ
มันไม่ยิน
เหมือนห้ากระบอกที่ยิงไม่โดนเหี้ยเลยอ่ะ
มันจริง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 
มันไม่ยินตอนนี้มันไม่ยินต้องเข้าใกล้อีกนิดนึง
ได้ยิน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 กูปรับวงถึงแม่งเมื่อกี้ไอ้เหี้ยยืนฟังอยู่เนี่ยเชื่อป่ะมันคุยในดิสเชื่อกูป่ะ
รออะไร
รออะไรอ่ะ
รออะไร MG หรอไอ้พวกนี้มัน MG หรอไอ้เพื่อน MG ป่ะ
รออะไร
ป่ะ MG ป่ะเพื่อนใช่ไหมเพื่อน MG ป่ะ
รออะไรอ่ะ
เออมันก็เป็นงั้นนะเพื่อนไป
มันก็เป็นงั้นแหละเนาะ
ใช่เพื่อน
ครับว่าไง
ครับ
พี่มีคิดบ้านขายกันไหม
มีพี่ผมมีอันนึง
อะไรนะ
คืออะไรนะพี่
คิดบ้าน
มีพี่มีอันนึง
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ผมมีอันนึง
เอาไว้ตีไม้
ผมไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อัน200,000พี่
โอ้โห
บ้า200,000เอาเดือนนี้เลย
เกิน
อ้าวก็ขาย200,000
หายากมันหายาก
ขาย200,000
มันหายาก
ใช่เหรอก็กูให้กู
จริงๆ200,000
7-8 อันอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่อันละ200,000เลยนั่นน่ะ
ใช่
จ
ริ
งๆอันละ200,000
กูให้กูไป7-8 อันอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เขาขายเอาจริงๆตอนนี้มันขาย200,000 230,000ได้
ก็ดีเนี่ยนะ240,000เลยเนี่ย
ผมให้250,000ไปอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
โอ้ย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 
โอ้ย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 
ไปแล้วกูไป
อันนี้มันปืนบวกอะไรพี่
เออใช่ใช่บวกอะไรเนี่ย
มันแรงไหมอ่ะหรือมันสลบกี่วิอ่ะ
มันไม่ได้เพิ่ม damage ค่ะแต่ว่ามันจะทำให้ยิงไกลแล้วก็ลง8 วิ
เอาดีมีแบบยิงเป็นชั่วโมงมีไหมยิงทีเดียวเป็นชั่วโมงมีไหม
บวกสาม
ไม่มีหรอ
กี่วิพี่
บวก3ไม่แน่ใจอ่ะแต่ตอนนี้12อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะปรับให้ลงมาไหมเพราะว่ามันก็นานเกิน
ใช่ใช่แล้วพวกพี่
แปดหนูก็ว่านาน
พี่รู้จักพี่รู้จักแก๊งขี้ร้องป่ะพี่
ใช่ใช่รู้จักไหมรู้จักไหมแก๊งขี้ร้อง
รู้จักไหมแก๊งขี้ร้องอ่ะ
แฟมขี้ร้องอ่ะ
อสุจิอ่ะ
ตีกี่ทีอ่ะปืน
แฟมขี้ร้องอ่ะ
ไม่ยอมแบบไม่ยอมไม่เช็คสักทีนะแต่ลงประจานนะประจานลง TikTok
จริงจริงลง TikTok เต็มเลยอ่ะโอ้โหไม่เข้าใจอ่ะ
เอ็งพอให้เขาเช็คไหมล่ะ
พร้อมเลยใส่สะอาดมาก
ผอมมาก
เขาไม่ยอมเช็ค
ใช่เขาไม่ยอมเช็คเว้ย
ถามร้านคือร้านไหนกูไม่รู้จักด้วยมันรู้จักได้ไงก็ไม่รู้
มันรู้จักได้ไงก็ไม่รู้อ่ะมันใช้หรือเปล่าหรือว่ามันใช้วะ
หรือเปล่าใช่ไหมพี่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
แก๊งนี้มันขี้ร้องใช่ไหมแก๊งนี้มันขี้ร้องใช่ไหม
เอ็งย้ายมาจากประเทศไหนกันอ่ะ
อ่า
เองเพิ่งเข้ามาเองก็มีส้นตีนกันเลยเนาะ
โอ้ผมมาจากซัมเมอร์ครับ
เข้ามาดูเขากดเลยแล้ว
เข้ามาโดนกดอ่ะ
มาจากซัมเมอร์เหรอ
2 วันแรกโดนกดเลยอ่ะ
เข้ามาโดนกดอ่ะมีไม้เบสอ่ะแต่มันก็แพ้ผม win นึงอ่ะโง่ใช่ไหมพี่มันโง่ไหมล่ะ
พอรอบสองคือมัน
ก็เขา
มันแพ้ไง
ใจไง
โดนทอนอ่ะ
เขาว่า
อสุจิมันกระจอกพี่
ชนะแล้วครับมันแพ้พวกผมแล้วครับ
มันแพ้ผมครับมันแพ้ผมครับ
มันอยู่นานกับผมด้วยนะ
เปิดพวกเอง
ผมเพิ่งเข้ามาเองนะนี่ถึงอาทิตย์เดียวเองนะนี่
มันเปิดผมแต่มันแพ้เอง
ผมเข้ามาอาทิตย์เดียวมันแพ้ผมแล้วนะ
หัวเมืองอ่ะแก๊งหัวเมืองด้วยอ่ะ
หัว
ไม่ธรรมดาแล้วนะ
หัวเมืองครับเนี่ย
หัวเมืองหรือหัวอะไรพี่หัวไม่ตีหรือเปล่า
ใจเย็นเลย
ไม่ไหวนะเล่นอย่างเงี้ย
คือพี่ตีกี่ทีอ่ะ
มันเล่นสกปรกกันอ่ะพี่ก็ไม่
ใช่ไหมใช่ไหม
ชอบแต่ว่าก็ไม่ได้อะไร
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
คิดเหมือนกันเลย
โอ้ยเมื่อก่อนแย่กว่านี้อีกตอนนี้เบา
มันคือมันทำผมก่อนนะผมมันไม่โดนนะเดี๋ยวผมโดนผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริง
พี่รู้ป่ะผม
คือมันด่าผมลงทวิตมันไม่โดนนะ
ไม่แบบ toxic หรือเปล่า
ไม่ครับคือเขามาแซมแรมกับผมก่อนเลยซ้ำ
นั่นแหละเขาไม่สนใจว่าจะแซมแรมหรือไม่เขาสนแค่ว่าเราตอบไหมถ้าเราไม่ตอบเราก็ไม่โดนเขาก็โดนคนเดียวเข้าใจไหม
แบบไม่คือมันไม่โดนเลย
มันก็ดี
ถ้ามึงเข้าอันนี้ช้าเวลาบทมันจะไม่ดักแทงมึงหน้าตู้นี่หรอ
แต่เราต้องไม่ตอบโต้อะเมื่อไหร่ที่เองตอบโต้ปุ๊บ protect มันก็หลุดไง
ได้
คือถ้าเองแบบอยากเล่นสงครามใบกับมันคือมันร้อนง่ายอยู่แล้วพวกนี้มันเรา
มันพวกแบบคนแก่ๆเขาร่วมตัวกันอ่ะ
เราแค่อย่าไปร้อนตามแค่นั้นเองถ้าเองอยากเล่นสงครามใบอ่ะ
ก็ที่มันแค้น
แต่ถ้าเองอยากเล่นตีมันก็เองก็อย่าทำให้เองโดนใบกัน
ไม่โดนผมเล่นแบบมีนั่นอยู่สมองอยู่
ไม่โดนแหละกูเห็นคนนึงแล้วนะโดนส้มนี่
อุ้ยรู้ได้ไงผมนี่ไงรู้ได้ไงดิโอ้
FC ค่ะ
ฮะ
FC ไงติดตาม
โอ้ติดตามผมเนาะใบส้ม
FC ตัวน้อย
ร้องอ่ะแล้วที่ผมโดนอีโมสองนี่ผมร้องได้ปะ
เออจริงผมร้องได้ป่ะ
ท่าเดียวด้วยนะพร้อมกันด้วย
และไอ้ปีโป้นี่มันยิงปืนใน safe zone ด้วย
ถ้าอีโมพร้อมกันไม่เขาไม่เรียกอีโมสองไง
ไม่สองเลยพี่มันไม่ได้
มันสองเลยไม่ใช่อีโมไหลด้วย
มันทำได้เองมันมี trick ทำได้แต่มันทำยาก
แต่ท่าเดียวกัน
ไม่มันไม่ได้โดนมัน
พี่ก็อีโมสองได้
คือโดนอีโมไปแล้วมันก็มา
คือมันไม่ได้แบบว่าเป็นช็อตอีโมแบบนั้นอะ
เข้า
เองเล่นร้านก่อนเองเร็ว
เล่นก่อน
อุ้ยเชียร์ลา
แทงมันแอบแทงมันแอบแทงมันนะแอบแทงมันนะ
โดน
แทงเลยนะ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 บอกมัน
มึงจะอายนะมึงอายนะ
บอกมันเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
มึงอายนะมึงอายนะ
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยแล้วเอาไปเล่นนั่นเลยเตรียมตัวเลย
เอ้าอยู่ไหนก็หมดเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน
มึงจะเอาจริงเหรอไอ้สัตว์ใจเย็นดิ
เอาเลยปะเปิดแม่งเลยปะ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยปะหมดเวลาวิ่งเปิดแม่งเลยปะ
ก็ไม่จริงเลย
มีกี่คนอะเราไหวปะ
หมอแม็กออกมาหมอแม็กออกมาออกมาออกมา
อะไรออกไปไหน
ออกมาไม่ต้องจับไม่ต้องจับกูจริง
ได้หรอ
กูโดดโอ้ไปเดียวเลย
ไงกูว่าแล้วคุย
จับเลยจับเลยจับเลย
มันเปิดมันเปิด
ควักไม้ไม่ได้วะไอ้เหี้ย
โอ้ยเพื่อนชุบดิเพื่อนนี่สกอตเพียวเล่โมโมชุบโม
ได้น้องได้เดี๋ยวพี่ชุบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทำร้อยไอ้เหี้ย
บอสไม่ตัดดิบอสไม่ตัดดิบอส
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่ตัดบอสอะไรมึงเฮ้ยโอ้พี่เป็นบอสนี่หว่าเอาสกอตตายเลยเหรอ เร็วๆกูจะด่าพี่ขอพูดดิให้ผมพูดดิให้ผมพูดดิให้ผมพูด
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นน้องไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นนะขึ้นยัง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 
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
สวยสวยสวย
กูตายกูตายกูตาย
ผมลำกูควยเอ้ย
โป้มึงจะเปิดเขาก่อนสภาพมึงเนาะโป้เนาะ
เสี่ยวอ่ะพี่เสี่ยวอ่ะ
กูดักรอได้
พ่อมึงอ่ะ
ดักรอเลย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 ดักรอแม่งก่อนไอ้สัตว์เอาแม่งจริงด้วย
เออดักรอมันดักรอมันว่ะ
เออนี่มันจะเล่นอย่างนี้แหละผมก็โดน
จริงไหมเอาด้วยกันไหมเอาด้วยกันไหม
เดี๋ยว
เอามันด้วยกันไหม
แล้วหลอกไหมแล้วหลอกไหมแล้วหลอกไหม
ผมขออยู่เงียบๆก่อนตอนนี้
พี่
พี่สภาพักผ่อนอยู่ตอนนี้พี่สภาพักผ่อนอยู่ ใจเย็น
พีเอสกูเช็คพีเอส
เออกูจะแจ้งไปกูจะแจ้งไป
อะไร
กูอายว่ะอายว่ะกูอายกูอายกูอาย
กวายเฮียกวายเฮีย
กูบอกแล้วมัน
อายว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
กูอายกูอาย
เมียนมาร้านสี่
กูอายกูอายมากกูอายมากกูไปเปิดมันก่อนแท้ๆเลยกูอายมาก
เปิดมันก่อนเลย
เออกูไปแทงมันก่อนเนอะไอ้เหี้ย ค่อยดักแม่งต่อเดี๋ยวกู
เฮ้ยเบิกรถเบิกรถรอเบิกรถรอดิเบิกรถรอดิ
มามามา
ยังไม่ได้
เบิกรถเปิดเลยเปิดรถเลย
ไอ้เหี้ยมีดมันแรงไอ้สัตว์มีดมันแรงไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูโดนอะไรกูยังไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้
ขออนุญาตนะ
กูโดนไม้เบี่ยงหรือไม้อะไรก็ไม่รู้
ขึ้นนี่ขึ้นมาเค
เคเหรอเล่นไม่เป็นดิใครเล่นเป็นอ่ะ
ผมเล่นเป็น
พี่ก็เล่นไม่เป็น
กูรู้สึกว่าแบบกูจะได้ตีกับแม่งทั้งปี
อะไรไฟอะไรอ่ะเอ้ย
แรงปะ
โคตรแรง
เออจริง
เฮ้ย
เร็ว
ขี้เข้าหัวคือตายเลยนะทีเดียว
เจอมาเชผมเล่นเป็น
ใช่ขึ้นมาเคดีกว่า
ขออนุญาตเลยเดี๋ยวตามของขึ้นมาเชไปแล้วพี่เจอกันครับ
ไม่อยู่ที่นี่แหละคุยกับเขาได้แต่ขอซ้ำน้ำก่อนขอซ้ำน้ำให้มันจบก่อน
ขออะไรไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยกูแหลก
โอ้ยรถแพงครับรถแพงครับ
ขอ
ปอดคอมมิชชั่น
ขอใช้คิดตั้น150,000
พอครับใส่หน้าพอก่อนเลยอย่างงี้อาจจะยังนะใส่หน้า
โอ้ยขึ้นปืนให้น้องค่ะชิ้นเดียวเอง
อาจจะยังนะใส่หน้า
ตายตาย
150,000ได้ไหม
อุ้ยขี้ดูดิมันด่ากูลงทวิตไอ้ที่มันด่ากูลงทวิตเอ้ยไม่ใช่แล้ว
มันด่า
ไม่ใช่แล้วมาอย่างเท่นอนอย่างจุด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 ไม่ใช่แล้ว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 ไม่โอเคแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยเพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟแซมแรมคุยอะไรเพื่อน
เอ้ยขี้ร้องขี้ร้องเฮีย
ร้องคุยร้อง
ขี้ร้องจัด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 
ร้องทำไมเพื่อนร้องทำไม
ขี้ร้องจัดเฮียร้องเฮียอะไรหนาไอ้สัตว์
น้องผมร้องเพื่อนน้องผม
ร้องเพื่อร้องเพื่อเฮียร้องเพื่ออะไรวะไอ้สัตว์
น้องผมร้อนเพื่อนน้องผมร้อนเพื่อน
กูใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
น้องผมร้องเพื่อนน้องผมร้องร้องดังๆนะอ้วน
มันไม่กล้าทำอะไรจริงๆเลยถ้ามันมีเยอะมันกล้าเว้ยมีน้อยมันไม่กล้าจริงๆ
มันกลัวมันกลัวแล้ว
แบบ หาจุกตูด
ไปไหนหาร้านดิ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 
ร้านหนึ่ง
แพมสาม สามเริ่มแล้วนะ มันพร้อมแล้วแพมสามอ่ะ
ไปดิ
ไปทีเฟก
พี่แมนพี่แมนไปร้านสามนะ พี่แมน
อะไรกูเล่นอยู่อันนี้โฟคิง
จบเลย
เอา เอาคุณรู้เข้ามาแล้ว
ก่อนจะหาร้านไม่ไปรีของก่อนเลย
เข้ามาเถอะ
เออของหมดด้วยของหมดไปอะไรไปแลนด์ก่อนนี้ไปแลนด์ก่อนนี้ ไปแลนด์ไปแลนด์นี่ไปแลนด์
ดูก่อนขอดูก่อนกี่วิกี่วิกี่วิ
แต่คอนโดก็ได้คอนโด
มันยังไม่มีคนกด ไม่ของอยู่ในรถอะ ส่งแลนด์หน่อยส่งแลนด์หน่อย
ไปได้หลูพ่อไหม พ่อมันจะได้ของนะ
คอนโดยังมีนะมีคอนโดอยู่นะไปป่ะ
มันอยู่ในรถอะ
วันนี้แลนด์มันนี่ แลนด์พี่ปีโป้นี่ เด็ก เด็ก เฟก
ยืนแม่งเลยยืนแม่งเลย
เออมึงมาถ่ายรูปดิมึงบอกมาถ่ายรูปดิ
นี่ผมแล้ว
เอาไหมเอาไหม
กูตีล่างมันตาย
ไปบอกมันมาถ่ายรูปดิมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่มาถ่ายรูปที่ผมถ่ายเป็นสีดำว่ะ ถ่ายเป็นสีดำวะไม่เข้าใจไหม
เออไอ้กูตีล่างตายเฉย
ถ่ายรูปดิเพื่อนถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปเดียวถ่ายรูปในแลนด์ถ่ายรูปในแลนด์
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ พี่ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีเฮ้ยเฮ้ย ชิว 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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
พี่พิมพ์เลยนะเอาพี่พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนพิมพ์ว่า
พิมพ์ว่า
แลนใครเนี่ยงื้อ
แลนใครเนี่ย เฮ้ยแล้วแลนใครล่ะกูยังไม่รู้เลย
เออช่างแม่งไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์
ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์
โอ้โหมงไอ้เหี้ย
ลูกมือ
พาไปพาวหน่อยพาไปพาวหน่อย พาไปพาวหน่อย
สวยเพื่อนสวย
พาวพาว
ยาหมดอ่ะ เราไปซื้อยาหน่อยเฟก
กูก็หมดเหมือนกัน
หมอไม่มีหมอไม่มาหมอไม่อยู่
เอ้าแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ได้
มึงจะไปไหน
หมอไป
เอ้าพาไปพาวไง
พาวอยู่ข้างบนเหรอ
เออ กูไอเขาอ่ะเหี้ยไม่ได้ไปเปิดแล้วไม่เปิดแล้วนะเนี่ย
มึงจะเปิด
ไอ้เหี้ยกูไม่เปิดแล้วกูโดนแทงเลยกูโดนไม้ทีเดียวสวนตายเลย
ไหนๆก็ไหนๆไปชิงสีดำกับมันไหม
บอกแล้วลงสีดำเลยไหมล่ะ
ลงสีดำเลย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 
มันแม่สีป่ะมันแม่สีป่ะ
ใช่
ไป
ลงสีดำไปตีกับมันเลย
ไป ไปตาย
เฮียเกาะหมด
เกาะด้วยปะ
เกาะหมด
ว่า
ไม่ต้องใช้เกาะ
ไม่ได้เอาของเข้ารถเลย
เอาอะไรเอาอะไร
มีเกาะ
เพนครับ
เกาะหมดเกาะเหลือในตัว3อันนี่
เพนครับ
โอ้เสียเราต้องไปกระดาษเอ้ยเลเบลผมอยู่ในตู้
เพนครับเอาเพนครับขอบคุณครับ
มึงเด้งหน่อยเพื่อนเด้งหน่อย
พี่แม่เข้ามาสิ
เออ
เป็นเลเวลหน่อย
เฮ้ยไปด้วย
คันนี้แรงเร็วทะลุนรก
เอ้ยใครมาวะเนี่ย
นะ
คันนี้กูยังไม่ได้แต่งเลยเนอะ
ใครนี่พี่เซนเปอร์เหรอ
ลบแน่ลบแน่ลบแน่
ว่าไงเนาะ
ด้วย
เป็นไงบ้าง ฟังได้ส้นตีนเยอะไหม
รออะไร
ไม่กล้าตอบโต้นะอะไรทวิตนี่
ได้ส้นตีนเยอะ
คือมันจะแซะเรานี่หว่าไอ้เหี้ย ไม่ชินเลยว่ะ
ทองซ้ำ
ทุกอย่างพูดอะไรแม่งแซะตลอดนะเว้ย
ซ้ำร้อย
วันนั้นก็เจอผมปั่นสงครามประสาทกับมันนะหัวเสีย
เฮ้ยปล่อย
ไม่ไปไหนเนี่ย
เลเวลไง
โอ้ no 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 เสียงมันสะท้อนวะ
ทำไมวะ
ไม่รู้เสียงสะท้อนอ่ะผมนี่เสียงสะท้อนวะเมื่อกี้
เอ๊เซนเปอร์มันเปิดลำโพง
เสียงสะท้อนได้ไงวะ
เปิดมันเปิดลำโพง
อ๋อ
เหรอ อ้าวทำไมไม่สะท้อนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กูตาย
พี่ออกดิสพี่ลืมออกดิสเปล่ามันเลยไม่ลั่นนี่ ออกดิสยัง
ใครวะ
พี่แมน
มิลี่อะนะ
ใคร
แมนลืมออกดิส
ลี่อะ
รออะไรอ่ะ
มีแล้วเมื่อวานชนะแล้ว
ไม่แล้วมีอีกเหรอ
โอ้ยเจอมันปะเจอมันปะเจอมันปะ
เฮ้ยปืนมันใช้แล้วมึงเปลี่ยนเลยมึงใช้อาวุธที่มันเป็นประโยชน์เถอะปืนเอ้ย
เหมือนไม่ใช่จะเป็นเหมือนอี
มึงยิงมันจะเกิดเว้ย
เมื่อวานอันนั้นปะเมื่อวานเป็นไงบ้าง
มันชนะ
ไอ้เมาส์
ตายตายเหี้ยตายตาย
ไอ้เมาส์มาเล่นไหม
มาชนะโดนเขาล่องโปอยู่นะ
เกาะมันใช้เหี้ยอะไรวะ
สงสารเฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยโอ้มึงเอากูอยู่ในเฟรมเลยเว้ยมึงกูหน่อยเว้ย
เกาะ เหล็กกับไม้
แต่คนร้องอ่ะเด็ก
เหล็กกับไม้แปรรูปเหล็กกับไม้แปรรูปเว้ย เหล็กกับไม้แปรรูป
ไอเมาเล่นอยู่ไอเมาเล่นอีกไหมนะหรือใบกลม
เล่นเล่นเล่นตอนคืนไอ้เหี้ยแม่งกูไม่มีเหล็กว่ะ
เออมี
มีเหรอ
แม่งเลยดิ
มีอยู่60 อัน
ขอไหน
ลืมไม่เยอะเผื่อใจ
มีเหรียญปืนไหม
โอ้แดงกู
เออไอ้เหี้ยมันต้องไปด่าพ่อเขาไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเขาจะแย่งกู
มันลดราคาด้วยนะใน Shopee
ฮะ
หาเหรียญปืน
โอ้นั่น อันยะอ่ะแย่ฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อุตส่าห์เปลี่ยนสีหนีนะนี่
แพงชิบหายเกาะเหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
พี่พอจะมีอีก
ปัดปูน30
ปูปีเตอร์เฟลไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรแพง
เทรนนิ่งก็ป่ะเลย บัตรอะไรวะน่ะได้บัตรอะไรอ่ะ บัตรชนะอ้าวฮะกูตาย
พี่ครับพี่อะไรสัตว์พี่พอจะมีอีกพี่ผมถือต่อไหม
เสียงเลือด
โอ้ไม่มีครับ หมดเหมือนกัน
เปิดได้บ้างวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะลูกแก้วอะไรวะเนี่ย เปิดเลยปะ อันไหนดีสุดวะ อันไหนดีสุดวะ เฮ้ยกูได้ไฟอ่ะ
ไฟเยอร์
ไปไหนดีวะ
ไอ้ลูกแก้วไฟคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมาตีกูไอ้เหี้ยกูโดนเปิด
ฮะ
กูโดนเปิด
กดใช้เลยไหม กดใช้แล้วมันหายไหมอ่ะมันถาวรไหม
ไม่ต้องฟาร์มอีกแล้วไอ้เหี้ยกูขี้เกียจฟาร์มอ่ะ
ซื้อสิให้เงินแก้ปัญหาน่ะ
โอ้กูเหลืออยู่ล้านเดียวเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น <laughs> ลานจาด เอ้ยเดี๋ยวถามแอดลงเอาแอดลงมาเลย report เลย
เฮ้ยวันนี้ห้ามเล่นตอรี่นะ เอาความไม่ได้แล้วเด้อ
ไอ้ลูกแก้วนี่มันทำอะไรได้บ้างครับ
ไม่มีหรอก
เอาไปเลเวลล่าง ครับผม
ไอ้เฟกอยู่ไหนเฟก
อยู่ไหน
ยังไงนะ
มึงอยู่ไหนนี่
ไหนเดี๋ยวนี้ไหน
อยู่ไหน
มา ไม่ได้เข้าวอลปะ
มันอยู่ในบอลเนี่ย
กำลังเริ่ม
ผมอาจจะเม็ดพังพี่ผมอาจจะเม็ดพัง
โลไว้
ร้านนี้ไปร้านนี้ไปร้าน
รีของมาแล้วพร้อมเล่นนะ
ร้านไปร้านนี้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 2 นาที2 นาที กูกองหมดไอ้เหี้ย เออไม่เลยเกาะได้กูตัวเลย
ใช่ไหมที่มาร์คใช่ไหม
เยอะใช่ ที่คู่ไม่มาเหรอ
ไม่เห็น
เจอมาแน่
ถ้าเจอมันปุ๊บแทงแม่งเลยไหม
เอา
ไม่ ถ้าเวลายังไม่หมดอะแทงไม่ได้โดนใบ
เฮ้ย
รอเวลาหมดอะแทงแม่งเลยนะ
เฮ้ยหมดเวลาปุ๊บไล่แม่งเลยเอาแม่